ไม่ใช่เป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปอบายหรือไปสวรรค์ ตัวที่จะกำหนดว่าเราจะไปสวรรค์หรือไป อบายนี่มันอยู่ที่บุญหรือบาปที่เราได้สะสมไว้ ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ตาย ถ้าบาปมีกำลังมากกว่าบุญบาปก็จะดึงไปอบาย ถ้าบุญมีกำลังมากกว่าบาปบุญก็จะดึงไปสวรรค์ ส่วนการตายจิตสุดท้ายนี้มันจะทรมานหรือไม่ทรมานก็อยู่ที่การฝึกจิตของเรา ถ้าเราฝึกจิตให้สงบเวลาตายมันก็จะไม่ทรมาน เราเพียงทำจิตให้สงบ แต่ถ้าเราไม่เคยฝึกจิตมาก่อนเวลาตายมันก็อาจจะเกิดความเครียดเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมาเกิดความกลัวเกิดความหลงขึ้นมาได้ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ฝึก แล้วมันก็จะตายแบบทรมานตายแบบทรมานไม่ตายแบบไม่ทรมานท่านเอง แต่การจะไปเกิดสวรรค์หรือไปอบายนี้มันไม่ได้อยู่ที่จิตสุดท้าย ถ้าอยากจะเจอก็มาใส่บาตรตอนเช้าที่บ้านอำเภอทุกวัน ก็จะได้ใส่บาตรได้เจอตัว ถ้าอยากจะเจอตัวแล้วเพียงแต่ยกมือไหว้หรือกราบ ทักทายกันนี่ก็มาเจอได้ที่วัด หรือที่บิณฑบาตก็ได้ที่วัดก็มาช่วงวันที่มีแสดงธรรมก็มาช่วงบ่าย ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันพระ ก็จะแสดงธรรมที่หน้ากุฏิช่วงบ่าย 2 โมงถึงประมาณ 4 โมง 45 นาที ส่วนถ้าเป็นวันธรรมดาจะพบได้ก็ ที่ศาลาฉันวันธรรมดา ก็จะอยู่ที่ศาลาฉันประมาณ 9 โมงกว่ากลับมาจากบิณฑบาตก็จะฉันที่ศาลา ก็มาพบที่นั่นได้